ปลาสลิดไหมคะ ปลาสลิด น่าทาน น่าทานที่สุด ไฟไม่ต้องแรงมากค่ะ
ไม่ไฟแรงค่ะ มีตามไฟแรงค่ะ
ถ้าไฟแรงแล้วเดี๋ยวเขาไม่กรอบเนาะ
ไฟอ่อนมันจะเหลืองสวย
อืม ไฟอ่อนๆ น้ำมันร้อนๆ ไฟไม่ต้องแรงมาก ไฟอ่อนๆ แล้วก็เขาจะกรอบแล้วก็เหลืองสวยแบบนี้เลย ได้ที่ละ โอ้โห ที่สุดของที่สุด อวดก่อน อวดก่อน โอ้โห อย่าน้ำลายไหลนะคะ เวลานำปลาทอดขึ้นนะคะ ยังไม่ต้องปิดเตานะคะ เพราะถ้าปิดเตาเมื่อไหร่เนี่ย ตัวปลาเขาจะอมน้ำมัน นะคะ โอ้โห ยั่วไปเรื่อยๆ ยั่ว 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 ยั่วให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลย โอ้โห เป็นไงคะ น้ำลายมามีจีไหล เมื่อคืน เมื่อวานเย็นสี่ตัว เช้ามาเจ้าอาตีบอกว่า มามี อูฮือแกบอ อูซี่ มามีละเอียถึงไงมามีก็เลยหลวกทีไร มามีลวกห่อเดียว บอกว่า มีสิคะ มามีกำลังละลาย เดี๋ยวมามีจะทอดขึ้นมา อันนี้ทอดขึ้นมาเสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงล่ะ ดูวิธีการบั้งของแม่นันนะ บั้งแต่ละตัวไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ ลีลาการบั้งไม่เหมือนกันสักตัวเลยนะคะ สวยงาม สวยงาม นี่นี่ เดี๋ยวคงตามกลิ่นลงมาค่ะ ยั่วพอแล้ว